เกษตรเขาเกษตรเรา ช่วงเกษตรต่างแดนสนับสนุนโดยท็อปคอน เกษตรแม่นยำเกษตรอัจฉริยะ สนับสนุนการเดินทางโดย Ford Ranger แกร่งทุกงานเกษตร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อาณาจักรของบริษัทอิทเวสซิจำกัด หรือที่เรารู้จักกันว่า เมล็ดพันธุ์ตราศรแดงนะครับ เพื่อมาร่วมงานแถลงข่าวนะครับ บริษัทอิทเวสซิจำกัด จะเตรียมเปิดบ้านนะครับ โชว์นวัตกรรมสายพันธุ์ผักและดอกไม้กว่า 200 สายพันธุ์นะครับ ภายใต้ธีมความสุขปลูกได้ Field Day 2022 นะครับผมเพื่อเอาใจคนเมืองนะครับที่ชื่นชอบ ทำการเกษตรแบบคนเมืองนะครับผมซึ่งงานจะจัดขึ้นที่สำนักงานใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 พฤศจิกายน 2565 นี้นะครับ ภายในงานนั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามผมไปดูนะครับผม
40 ปี ศรแดงเปิดบ้านครั้งพิเศษ ชวนเที่ยวงานความสุขปลูกได้ ภายใต้แนวคิดเนเธอร์แลนด์เมืองไทย บริษัทอีทเวสซิจำกัด ผู้นำด้านเมล็ดพันธุ์ผัก ครบรอบ 40 ปีเมล็ดพันธุ์แห่งความยั่งยืน เปิดบ้านโชว์นวัตกรรมสายพันธุ์ผัก ดอกไม้กว่า 200 สายพันธุ์ในงานความสุขปลูกได้ เอาใจคนเมืองที่ชื่นชอบไม้ดอกไม้ประดับ และพืชผักสวนครัวพร้อมเปิดโซนถ่ายภาพกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้เข้าชมได้ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่บริษัทเราครบรอบ 40 ปีนะครับ และเราก็โชคดีมากนะครับว่าเราตั้งใจจะเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปี เราในช่วงโควิดเนี่ยเรากำลังกังวลอยู่เลยว่าเราไม่สามารถจัดงานได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดเริ่มซาลงไปแล้วนะครับ เราเลยตั้งใจเลยครับว่าเราจะเปิดฟาร์มศรแดงนะครับเพื่อให้ประชาชนทั่วไปและบุคลากร partner ของเราคู่ค้าของเรานะได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มของเรานะครับในโอกาสที่บริษัทเราครบรอบ 40 ปีในปีนี้นะครับ เราก็อยากเชิญชวนนะครับว่าให้ทุกคนเนี่ยประชาชนทั่วไปเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มศรแดงของเรานะครับ เราอยากสนับสนุนให้ประชาชนเข้ามาเนี่ย ได้มีแรงบันดาลใจนะครับในการปลูกผักกินเองนะผมอยาก องค์ประกอบในการปลูกผักกินเองของคนทั่วไปก็คือว่าทุกคนอยากรู้ว่าการปลูกผักในปลูกผักยังไงนะที่นี่เรามีให้แน่นอนนะถ้าคุณมาเห็นบรรยากาศรอบๆนี่ผมมั่นใจเลยว่ากลับไปทุกคนจะมีแรงบันดาลใจในการที่จะปลูกผักกินเองแน่นอนนะและที่สำคัญที่สุดนะครับทุกคนจะมีโอกาสเข้าถึงเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพของศรแดงองค์ประกอบครบอย่างนี้ผมมั่นใจว่าทุกคนที่มาเที่ยวงานของเรากลับไปจะปลูกผักกินเองแน่นอนครับไฮไลท์ของเราที่นี่นะครับอย่างที่เห็นข้างหลังนี่นะครับก็คืออุโมงค์ผักนะครับซึ่งยาวถึง 300 เมตรนะครับผมไม่เชื่อว่าที่ไหนในประเทศไทยจะมีอุโมงค์ผักที่ยาวขนาดนี้นะครับโดยเป็นอุโมงค์ผักที่เกิดจากองค์ประกอบของพืชผักหลายๆพืชผักนี่รวมๆกันนะครับ เราคงจะไม่เคยเห็นว่าอุโมงค์ผักที่มีผักหลายๆชนิดรวมๆกันมากมายขนาดนี้นะครับถ้าคุณมาที่นี่คุณได้เห็นแน่นอนนะครับแล้วก็ไฮไลท์อย่างอื่นก็คือคุณจะได้เห็นผักใหม่ๆที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนในเมืองไทยหรือผักใหม่ๆที่คุณไม่เคยกินมาก่อนในเมืองไทยคุณจะได้เห็นที่นี่นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือนะครับ เราจะมีเวิร์กช็อปนะครับที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยที่สนใจในการปลูกผักจริงๆเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ในวิธีการปลูกผักด้วยนะครับและอีกหนึ่งในไฮไลท์ที่ผมอยากพูดก็คือว่าเราได้รับความกรุณาจาก มูลนิธิชัยพัฒนานะครับที่ได้พระราชทานพันธุ์ผักพระราชทานของพระองค์ท่านในองค์สมเด็จพระนิธิถาเจ้านะครับให้กับทางบริษัทเราซึ่งทุกท่านก็จะได้มีโอกาสได้เห็นพันธุ์พระราชทานของพระองค์ท่านในแปลงผักของเราด้วยครับ
เนี่ยจะ2 ถึง ที่ตลาด นะครับ ถ้าแตกย่อยๆลงไปว่าในหนึ่ง ห้าหัวนี้จะเป็นหอมอีกเกรดหนึ่งแล้ว นะครับ เกรดดีอยู่2 ถึง 3 หัวนะครับ อันนี้คือหอม ที่กินกับข้าวหมูแดง
ครบรอบ 40 ปีเราก็ได้จัดงาน ฉลองครบรอบ 40 ปีนะครับแล้วก็เราได้จัด Field Day แสดงศักยภาพของสายพันธุ์ภายใต้ ธีมงานก็คือความสุขปลูกได้บนเมล็ดพันธุ์แห่งความยั่งยืนนะครับซึ่งในงานเองเนี่ย สำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงานหรือมาชมงานเนี่ยก็จะได้เห็นสายพันธุ์พืชกว่า 200 สายพันธุ์นะครับบนพื้นที่กว่า 10 ไร่ โดยเราแบ่งกันเป็น 6 โซนหรือ 7 โซนนะครับโดยที่แต่ละโซนก็จะมีพืชไฮไลท์ที่แตกต่างกันโซนที่1เนี่ยทุกท่านก็จะได้พบกับในเรื่องของตัวทุ่งดอกไม้ดอกสร้อยไก่นะครับพร้อมกับกังหันซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่บอกว่าเราคือ East West Seed ที่มาจากฮอลแลนด์นะครับโซนที่ 2 เราก็จะได้พบกับกระถางที่เราปลูกพืชแบบห้อยหัวหรือพืชตระกูลแตงซึ่งมีไฮไลท์ในพืชตระกูลแตงว่าจะเป็นบวบมินินะครับที่เราสามารถทานสดเลยได้คล้ายๆกับแตงหรือว่าฟักทอง butternut นะครับรูปทรงคล้ายๆดัมเบลรสชาติดีนะครับอันนี้สามารถมาเยี่ยมชมหรือว่ามาเห็นได้ในงานนะครับโซนที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเทคโนโลยีในเรื่องโรงเรือนที่ใช้ IoT เข้ามาช่วยในการเพาะปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นในโรงเรือนหรือว่า Open Field เราสามารถเข้าไปดูนะวิธีการทำงานบนแท็บเล็ตได้เลย1เครื่องสามารถ บริหารจัดการการปลูกได้หมดนะครับโซนที่4นะครับก็จะเป็นแปลงผักนะครับโดยที่มีสะพานแขวนเนี่ยทอดยาวบนแปลงผักให้สามารถเดินชมได้ไฮไลท์ของโซนที่ 4 ก็จะเป็นในเรื่องของการปลูกหอมแดงหรือหอมแบ่งด้วยการใช้เมล็ด นะครับซึ่งจะทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ผลผลิตที่สูงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ลดต้นทุนในความเสียหายในเรื่องของตัวท่อนพันธุ์นะครับเรามีพริกที่เผ็ด ประมาณเกือบแสนสโควิลนะครับที่เราเรียกกันว่าฮานาบโลตัวนี้จะมีทั้งสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับนอกนั้นเนี่ยเราก็จะมีพริกมีมะเขือเทศเป็นพันธุ์การค้าที่เราจำหน่ายกันอยู่ปกตินะครับไฮไลท์ก็อยู่ตรงพริกที่เป็นพริกที่เผ็ดนะครับบ้านเราอาจจะเรียกว่าพริกพิโรธนะครับแสน ความเผ็ดที่อยู่ประมาณแสนสโควิล โซนที่ 5 ก็จะเป็นกลุ่มของผักพื้นเมืองนะครับที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มาจากโครงการจันทร์กับผัก ไม่ว่าจะเป็นถั่วพูสีม่วงไม่ว่าจะเป็นถั่วแขกสีม่วงที่สำคัญในโซนที่5เนี่ยก็จะมีทุ่งดาวเรืองนะครับหลากหลายสีแล้วก็มีความพิเศษอยู่ที่ว่าสีใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือเป็นดาวเรืองสีครีมซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับก็จะมีแสดงโชว์อยู่ใน โซนที่ 5 ที่เป็นทุ่งดาวเรืองบวกกับเมล็ดพันธุ์แปลงนาผัก แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งในงานก็คืออุโมงค์ผักที่ยาวกว่า 300 เมตรนะครับมีกว่า 20 สายพันธุ์ที่ปลูก แล้วก็กำลังออกลูกอย่างสวยงามอย่างที่เห็นในภาพข้างหลังเนี่ยครับเดินก็จะเห็นผักที่ห้อยลงมา มีบวบ มีฟักทอง มีแฟง มีฟักนะครับ หลาย ๆ ชนิดรวมกัน แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ไม่ได้ปลูกเฉพาะประเทศไทย เป็นพันธุ์ที่จำหน่ายสำหรับต่างประเทศด้วยนะครับ ก็อยากเรียนเชิญทุกคนเข้ามาร่วมงานมาเที่ยวชมงานในวันที่ 19-20 พฤศจิกายนนะครับ งานเปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 5 โมงครึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่อาจจะไม่มีโอกาสอยู่ใกล้ ๆ หรือมาชมงานนะครับ แล้วก็อยากได้ในเรื่องขององค์ความรู้นะครับ สามารถติดต่อผ่านทางบริษัทนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่บนภาชนะ หรือผ่านทาง Facebook East West Seed นะครับหรือว่าศรแดง รวมทั้งสามารถสอบถามทางร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ ต้องการให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเข้าไปให้คำแนะนำเรื่องของการเพาะปลูกเรื่องความรู้ของเมล็ดพันธุ์ก็สามารถโทรติดต่อได้นะครับ East West Seed เน้นในเรื่องของการให้องค์ความรู้พร้อมกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับ เราต้องการให้เกษตรกรในประเทศเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่ต้องมากับเมล็ดพันธุ์ก็คือองค์ความรู้ว่าปลูกยังไงดูแลยังไง ถึงจะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ก็ เรียนเชิญทุกคนที่ได้เห็นข่าวนี้นะครับ ก็มาชมงานด้วยตัวเองวันที่ 19 หรือ 20 หรือถ้าไม่มีโอกาสก็สามารถติดต่อผ่านทางช่องทางได้นะครับ บูธที่เราเห็นอยู่เนี้ยในแปลงผักเนี่ยอาจจะอยู่ต่ออีกสักประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดว่ามีความสนใจอยากจะเข้าเยี่ยมชมก็ทำจดหมายหรือโทรเข้ามาแจ้งความจำนงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะติดต่อกลับเข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ
เกษตรเขาเกษตรเรา ช่วงเกษตรต่างแดนสนับสนุนโดยท็อปคอน เกษตรแม่นยำเกษตรอัจฉริยะ สนับสนุนการเดินทางโดย Ford Ranger แกร่งทุกงานเกษตร